เสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันไปแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องตามกันต่อก็คือหลังจากนี้ภาพลักษณ์ของฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้าน ฝั่งไหนจะได้แต้มต่อและฝั่งไหนจะได้แต้มลบ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปภาพรวมพร้อมกันครับ
ก่อนที่จะลงรายละเอียดครับผมจำเป็นต้องตั้งคำถามกับแพทองธารชินวัตรก่อนเลยครับว่าหลังจากที่ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมีการโอนหุ้น สิบเก้า บริษัทมูลค่า เก้าพันสามร้อยสามสิบจุดห้า ล้านบาทเป็นแค่การโอนหุ้นสองบริษัทผมถามแพทองธารชินวัตรและอยากให้แพทองธารชินวัตรตอบว่าเป็นการโอนไปด้วยวิธีการใดเป็นการให้หรือเป็นการขายหุ้น
การที่จะกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีคนนี้นะคะหนีภาษีนะคะไม่ไม่ได้เป็นความจริงเลย จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามค่ะเพราะว่าถึงแม้ดิฉันจะอายุน้อยกว่าท่านนะคะแต่ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันก็เสียภาษีให้รัฐมากกว่าท่านแน่นอนค่ะ
กรณีหนึ่งก็คือกรณีของพรรคไทยสร้างไทยนะฮะของคุณหญิงหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ที่ก็มีงูเห่าเหมือนกันค่อนข้างเยอะเลยเมื่อวานนี้คุณหญิงหน่อยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณหญิงหน่อยสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์อ่านนัยยะการให้สัมภาษณ์ของคุณหญิงหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้เราค่อนข้างที่จะผู้บริหารพรรคค่อนข้างที่จะสบายใจด้วยซ้ำไปนะคะ ที่ไม่ต้องเป็นอีแอบกันอยู่ข้างในนะคะ ชัดเจนไปเลยแบบนี้นะ มันก็ทำให้เอ่อเราทำงานง่ายขึ้น วันนี้เราจะได้เริ่มต้นพรรคใหม่นะคะ เริ่มต้นกับคนที่มีอุดมการณ์และมีความซื่อสัตย์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่ต้องอยู่ผสมปนเปกับพวกที่เอ่อเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะ ตอนแรกก็นึกว่าเอ่อเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตตามที่เขาพูด แต่ท้ายที่สุดเขาก็ทรยศไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนนะคะ ก็อันนี้แหละค่ะ ก็ทำให้เป็นจุดที่เอ่อไทยสร้างไทยจะเริ่มต้นเดินหน้าพรรคใหม่ค่ะ คนที่ไม่ดีก็ถูกดูดออกไปหมดแล้วนะคะ ดังนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เขามีอุดมการณ์ค่ะ
อาจารย์การที่คุณหญิงหน่อยให้สัมภาษณ์ประมาณนี้เนี่ยหมายความว่าก็ไม่ได้แคร์งูเห่าที่อยู่ในพรรคแล้วใช่ไหมฮะพร้อมที่จะขับออกจากพรรคไหมฮะแบบนี้
ครับ ครับ ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยในสภามีความพร่ามัวนะครับ อยู่ทั้งในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคและมีความพร่ามัวอยู่ในส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านบางพรรคเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากสิ่งที่ผมว่าก็คงเป็นสำนวนที่ยังใช้อธิบายการเมืองไทยได้อยู่นะครับ ที่บอกว่า
ครับ
พรรคเดียวกันแต่คนละพวก พวกเดียวกันแต่คนละพรรคนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับมันก็สะท้อนให้เราเห็นนะครับ อย่างเช่นในพรรคเก่าแก่บางพรรคเนี่ยนะครับ ซึ่งมี ผู้ร่วมรัฐบาลเนี่ยอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ และก็มีบรรดาผู้อาวุโสนะครับ อยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เห็นด้วยกับการร่วมรัฐบาลนะ
ครับ
ทุกครั้งที่มีการลงมติหรือการอภิปรายใดๆเนี่ยนะครับ ในส่วนของผู้อาวุโสก็จะงดออกเสียงกัน สามสี่ เสียง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นถึงความพร่ามัวนะครับในพรรคร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกันครับกับในฝ่ายค้านนะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยเราก็เห็นในกรณีของพรรคไทยสร้างไทยนะครับเวลามีการโหวตในประเด็นต่างๆนะครับมีการลงมติอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะมาสนับสนุนรัฐบาลนะก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยไทยสร้างไทยอยู่ฝ่ายค้านหรืออยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลกันแน่ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่าสำนวนที่บอกว่าพรรคเดียวกันแต่คนละพวกพวกเดียวกันแต่คนละพรรคนะครับก็ยังคงสามารถใช้อธิบายการเมืองไทยได้อยู่นะเพราะว่าการเมืองไทยนั้นมันมีการเมืองทั้งที่เป็นทางการและที่ไม่เป็นทางการครับนะเพราะนั้นเราจึงเห็นได้นะครับว่าปรากฏการณ์แบบนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นก็ยังคงเห็นคู่กับการเมืองไทยอยู่นะครับและโดยเฉพาะไทยสร้างไทยก็เป็นอีกพรรคหนึ่งซึ่งมักจะเกิดคำถามนะครับอย่างนี้เกิดขึ้นครับ
อืม อืม ครับ อาจารย์ทีนี้มาพูดถึงภาพรวมการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เพิ่งจบไปนะฮะ
ครับ
อาจารย์มอง มอง มองเหมือนปินไหมหรือว่ามองต่างจากปินก็ได้นะ ว่าดาวเด่นในสภารอบนี้เนี่ยประชาชนเขาอาจจะมองว่าดาวเด่นในสภาเนี่ยไม่ใช่บิ๊กป้อมแต่ว่าไปเป็นการตอบคำถามแบบเฟียสๆของท่านนายก แล้วก็การทำหน้าที่ของ
ครับ
คุณภราดร อาจารย์มองแบบนี้ไหมฮะว่าดาวเด่นคือสองท่านนี้หรือว่าอาจารย์มองต่างจากนี้ฮะ
ผมเห็นด้วยครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเวทีแรกนะครับของนายกรัฐมนตรีในการที่สู้ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจครับและในเวทีตรงนี้เนี่ยนายกเองนะครับก็สามารถที่จะตอบคำถามนะครับได้ครบถ้วนนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมลุกเล่นนะครับทางการเมืองการโต้ตอบทางการเมืองได้ดีนะครับกับหลายๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นการโต้ตอบกับพลเอกประวิตรนะครับในเรื่องนาฬิกาก็ดีในเรื่องของการอภิปรายที่บอกไม่เป็นความจริงการโต้ตอบกับคุณวิโรจน์นะครับในเรื่องการเสียภาษีนะหรือการโต้ตอบกับรังสิมันต์โรมนะครับหรือว่าการโต้ตอบกับทางคุณเท้งนะครับซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะในเรื่องว่าถูกครอบงำจากบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นพ่อนะครับและในขณะเดียวกันนะก็พูดถึงเรื่องว่าเราเคยลงคะแนนให้ท่านแต่ท่านไม่เคยลงคะแนนให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็เลยทำให้ภาพของนายกในเชิงการเมืองเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้เลยนะแต่แน่นอนครับนอกจากเรื่องการเมืองแล้วอาจจะต้องมีข้อมูลที่ต้องหยิบจับมานะครับในการที่จะใช้ประกอบการ
ครับ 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 อืม
ลบล้างนะครับหรือว่าการที่จะทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของสิ่งที่ฝ่ายค้านได้อภิปรายไปหรือหักล้างประเด็นต่างๆนะแต่ในเรื่องข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเรายังไม่เห็นภาพได้ชัดมากนักนะครับเพราะว่า
ครับ
สิ่งที่นายกพูดก็จะบอกเพียงแค่ว่า ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกถึง
ครับ
เรื่องของตัวรายละเอียดข้อมูลนะครับอย่างบางเรื่องเนี่ยเอกสารก็อยู่ที่ตัวนายกนะครับผมว่าก็คงไม่ได้หายากอะไรอย่างเช่นเรื่อง
อืม
ตรวจสัญญาใช้เงินนะครับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องข้อมูลครับเป็นสิ่งที่นายกอาจจะยังต้องเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้ในบางเรื่องนะครับในการโต้ตอบทางการเมืองก็ต้องระมัดระวังการที่ฝ่ายค้านจะจับไปขยายผล นะในเรื่องของการเสียภาษีที่มากกว่านะซึ่งในอดีตเนี่ยคุณทักษิณเคยให้สัมภาษณ์นะครับคุณทักษิณอาจจะไม่เคยพูดในสภาแต่เคยให้สัมภาษณ์นะครับเรื่องเสียภาษีมากกว่าคนไทยทั้งประเทศอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็สุดท้ายแม้ว่าทุกอย่างถูกกฎหมายหมดเลยนะครับแต่ว่าก็มีการเอามาขยับขยายผลนะครับทางการเมืองจนกลายเป็นเกิดเหตุนะครับในเรื่องของการชุมนุมในปี
ครับ
สี่แปดสี่เก้า
ครับ
แล้วจบลงด้วยการรัฐประหารเพราะนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมผมคิดว่านายกก็ทำได้ดีนะครับในครั้งนี้ในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของประธาน ที่เป็นรองประธานคนที่สองนะครับก็คือคุณภราดรเนี่ยนะก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับในประเด็นที่มีข้อขัดแย้งนะครับจากเรื่องการอภิปรายของคุณภูมิธรรมกับคุณวิโรจน์ต่างๆแล้วก็เกิดเหตุในสภาเนี่ยนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับของวันแรกเนี่ยในการอภิปรายนะคุณภราดรก็ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นยืนนะซึ่งตรงนั้นคือข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดครับนะถ้าประธานใช้ค้อนนะเคาะหรือว่าลุกขึ้นยืนนะครับทุกคนจะต้องหยุดและนั่งลงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่น่าสนใจอันหนึ่งครับของรองประธานสภาคนที่สองนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นรองประธานมือใหม่เช่นเดียวกันนะผมว่าครั้งนี้เนี่ยมีหลายท่านที่ทำหน้าที่ได้อย่างน่าสนใจนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในการอภิปรายครั้งนี้นะครับแต่เสียดายอย่างหนึ่งครับว่า สุดท้ายเรื่องอินเทอร์เน็ตมีม นะก็กลายเป็นประเด็นที่มันบดบังเนื้อหาสาระหลักลงไปหมดนะครับอย่างเช่นประเด็นเรื่องกี้กี้นะครับต่างๆเป็นต้นนะครับหรือว่าแม้กระทั่งประเด็นที่นายกหยิบจับเอาเรื่องนาฬิกาเรื่องอะไรเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมีมอย่างหนึ่งนะครับคือในสภายุคนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของการสร้างอินเทอร์เน็ตมีมนะแล้วก็มีมเหล่านี้มันก็บดบังเนื้อหาสาระหลักในหลายๆส่วน
อืม ครับ
นะซึ่ง เลยทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะไม่มีอะไรที่เป็นข้อมูลหมัดเด็ดหมัดน็อกมากนักนะครับอาจจะมีในบางเรื่องที่มีข้อมูลเชิงลึกหน่อยอย่างเช่นเรื่องของ ไอ โอ กองทัพนะครับแต่นั่นก็ยังต้องพิสูจน์กันต่อนะครับว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านหยิบจับมานะครับใช้เนี่ย
ครับ
มีข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรหรือไม่อย่างไรซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรจะต้องมาชี้แจงครับ
ครับ อาจารย์ทีนี้การทำหน้าที่ของฝ่ายค้านแล้ว เต็ม สิบ อาจารย์ให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีฮะ
สำหรับฝ่ายค้านเต็มสิบนะครับผมก็ให้อยู่ที่หกครับในภาพรวมแต่ไม่ได้บอกทุกคนหกนะครับบางคนก็อาจจะเจ็ดมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยผมให้อยู่ที่หกครับ
ครับ เพราะว่าอะไรอาจารย์เนื้อหาไม่
ในขณะที่ฝั่งรัฐบาล
ไม่ ครับ เชิญครับ
ครับในขณะที่ฝั่งรัฐบาลผมก็ให้อยู่ที่หกเท่ากันนะครับ
อืม
เนื้อหาผมคิดว่าสำหรับในส่วนฝ่ายค้านนะครับก็มีการหยิบจับเอาประเด็นต่างๆมาได้ดีน่าสนใจนะครับแต่เนื้อหาเนี่ยยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกนะครับเช่นเรื่องตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยนะแม้ว่าฝ่ายค้านจะพูดถึงเรื่องของความพยายามในการที่จะไปใช้ตั๋วนี้ในการหลบเลี่ยงภาษีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับผม ครับ
พอไม่มีข้อมูลหลักฐานเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นข้อกล่าวหาที่มันลอยๆนะแล้วก็มีหน่วยงานรัฐ ต่างๆเนี่ยที่ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าบรรดาเรื่องของการหลบเลี่ยงภาษีอาจจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่า ก็เป็นการกระทำได้ตามกฎหมายอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับหรือว่าในส่วนเรื่องของ ข้อมูลบางอย่างเนี่ยก็เป็นเหมือนการเอาข่าวเก่ามาเล่าใหม่ นะครับเอามาเรียบเรียงแล้วมาเล่าใหม่อย่างเช่นในกรณีเรื่องชั้นสิบสี่นะครับเป็นต้น นะอันเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าฝ่ายค้านเองเนี่ยนะครับก็หยิบจับข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ มีข้อมูลในเชิงลึกมากนักแล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ตมีมการสร้างความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยของสสเนี่ยนะครับท้ายสุดมันจะทำให้เกิดการลดความเป็นสถาบันทางการเมืองลงนะครับ นะตรงนี้ก็คือสิ่งที่ฝ่ายค้านเองก็อาจจะยังต้องไปหาข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ในขณะที่รัฐบาลนะครับผมเลือกก็ตอบได้ครบจบทุกประเด็นนะเพราะว่านายกแล้วก็ทีมก็สามารถสรุปนะครับต่างๆได้ครบในการตอบนะแต่ก็นั่นแหละครับเสียดายตรงที่ว่าน่าจะต้องมีข้อมูลในเชิงลึก นะในการที่จะนำเสนอนะครับโดยเฉพาะบางข้อมูลเนี่ยอย่างเช่นในตัวสัญญาใช้เงินเนี่ยนายกก็มีอยู่กับตัวอยู่แล้วครับก็สามารถที่จะเอามาแสดงให้เห็นได้นะข้อมูลอะไรเปิดได้ก็เปิดอะไรไม่ได้เราก็ปิดไว้นะครับแต่ว่าก็ต้องมีหลักฐานมีอะไรมาโชว์ให้เห็นในสภา นะครับเพื่อที่จะหักล้างนะครับข้อกล่าวหาของพรรคฝ่ายค้านนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าครั้งนี้นะบรรดาเรื่องอินเทอร์เน็ตมีมต่างๆมันบดบังเนื้อหาสาระเหล่านี้ลงไปมากนะก็เลยให้ทั้งสองฝ่ายหกคะแนนเท่ากันครับ
นักวิชาการด้านการเมืองให้คะแนนนายกในการตอบข้อซักถามฝ่ายค้านอยู่ที่ หก เต็ม สิบ คะแนน ขณะที่คนในฝากฝั่งรัฐบาลบอกว่าการตอบข้อซักถามของนายกต่อฝ่ายค้านให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ
ถ้าจะให้คะแนนพรรคฝ่ายค้านในขณะนี้เต็มสิบนะครับผมคิดว่าสอบตกครับเพราะว่าเท่าที่จำความได้ในการอภิปรายสองวันที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องเก่าๆตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วทั้งสิ้นและก็เรื่องในสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังเป็นเรื่องที่จินตนาการเกินไปถึงอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งในขณะเดียวกันครับถ้าให้คะแนนของรัฐบาลนะครับก็ต้องบอกว่าได้เก้าเต็มสิบซึ่งแน่นอนครับหายไปเพียงแต้มเดียวนั้นอาจจะเป็นองคาพยพต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของเวลาที่นายกรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาลมีโอกาสชี้แจงได้อย่างน้อยเหลือเกินนะครับ
ถึงแม้เสียงในสภาจะยกมือไว้วางใจให้ผ่านฉลุย แต่สิ่งที่รัฐบาลต้องต่อสู้ต่อไปคือศรัทธาของประชาชน ว่าจะยังเชื่อมั่นรัฐบาลอยู่หรือไม่ครับ